สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ Nakhon Si Thammarat นะครับ อยู่แถวๆศาลหลักเมืองนะ เดี๋ยวจะไปไหว้ศาลหลักเมืองนะครับ แล้วก็จะมีหอพระอยู่ด้านหลังด้วย ตอนนี้เวลา เอ่อบ่ายสามโมงห้าสิบหกนะครับ ตีไปสักสี่โมงเย็นนะครับ มีน้ำขายด้วยนะ อยู่ศาลหลักเมืองแล้วนะครับ ทุกคน ศาลหลักเมืองเนี่ยเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ เปิดทุกวันนะ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ตรงนี้นะด้านหลังนะครับเพื่อนๆเหมือนด้านหลังเลย จะมีห้องน้ำบริการอยู่นะครับ เดี๋ยวขอทำธุระกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเข้าด้านหน้าดีกว่านะครับ นี่ตรงนี้มีรูปนี่ด้วย ตรงนี้ก็จะมีตู้บริจาคนะครับ ก็เราหยิบธูปอะไรได้เลยนะ ธูปแปดดอกเทียนหนึ่งเล่มนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช้ดอกไม้ อ๋อ นี่มีเทียนดำด้วยขอโทษนะครับ ขออนุญาตนะ อันนี้บูชาราหูนะครับ ตรงนี้จะเป็นไหว้ศาลหลักเมืองนะ ใช้ธูป ธูปเก้าดอกนะครับ แล้วก็เทียนขาวหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็ดอกไม้หนึ่งช่อนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นไปสักการะด้านบนนะครับ มีเสาด้านละสามต้นนะครับผม โอเคครับ ตรงนี้ผมเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปหอพระตรงนี้ต่อนะครับผม
เรื่องนั้นไง
อ๋อโอเคครับ จากเอ่อตรงนี้นะครับ ด้านข้างๆของเอ่อศาลหลักเมืองนะ ก็จะมีหอพระสูงนะครับ โบสถ์มหาอุดนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะครับ ไม่เคยได้ขึ้นเลย
อ่าแล้วมันเข้าทางไหน
นั่นน่ะสิ
อ๋อทางนี้เหรอ
เดินไปดูก่อนเออตรงนี้จะมีคล้ายๆเป็น street art หน่อยๆข้างๆเนี่ย
อ๋อที่เราเคยมา
เออ ใช่ เออแต่ข้างบนอ๋อเขาก็ไม่เปิดนี่เนาะ
ไม่เปิด
ทำไมต้องมองมาต้องนึกว่าข้างในนั้นน่ะเปิดนะ ขอโทษด้วยนะครับเพื่อนๆไม่ได้เข้าไปนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผมหาข้อมูลมาไม่ดีเองแต่ถ้าเกิดคราวหน้าเพื่อนๆมานะครับเอ่อหอวิหารพระสูงเนี่ยจะอยู่จะเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะครับแปดโมงครึ่งถึง อ่าสี่โมงครึ่งนะแต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยอย่างวันนะวันเสาร์จะปิดนะครับผม อดอีกแล้ว
ตั้มเอาอันไหน
ถุงขายยังไงครับอันนี้ เอาเอาอันนี้ดีกว่าครับกินง่ายดีขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่าย ยี่สิบเหรอครับ
ยี่สิบค่ะ
อ่ะครับ
เอากี่ถุงคะ
เอาถุงเดียวครับ กินเลย
ยี่
พริกเกลือไหมคะ
อ่าไม่เอาครับ ขอบคุณครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขายยังไงครับ เอาเอายี่สิบบาทครับ ขออนุญาตนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ย
ถามแม่ค้าดิ
ถั่วทอด
ไม่รู้
อืม
เรียกว่าอะไรอะไรทอดนะ
สี่ชิ้น สี่ชิ้นยี่สิบ
ดอกประดู่บานขึ้นอีกครั้งทุกคืนต่างมุ่งฝัน